คุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะตั้งค่าโทรศัพท์แป๊บหนึ่งพักทายกันนะคะวันนี้นะคะหลังจากไม่ได้ขึ้นไลฟ์มาสามวันนะคะตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะงานเยอะจริงๆเราวันนี้ก็พามากินเมนูอะไรเอ่ยหมูนิิว หมูนิปูขอบคุณนะคะ thank you so much นะคะมามาหลายวันแล้วแต่เราก็ยังจำกันอ่านบ่ถูกนะคะไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่าเก๋เกัลโหลฮัลโหลเยเอเคเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับทุกวันเลยนะคะจอดนอนรอกินได้เลยนะคะหรือจะมาช่วยพี่เก๋ทำก็ได้นะคะมาะคะ่ะ เดียวโอยกดไม่ถูกสักทีเข้าไปแล้วก็ยังกดไม่ถูกเลยนานะสวัสดีสวัสดีค่ะทักทายก่อนไม่รู้จะทักทายอะไรมาค่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูนะคะที่เราจะทำวันนี้นะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลฟ์นะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะนี่มีสองลูกนะ จริงๆมีสองลูกเดี๋ยวเดีม่รู้อะไรเอ่ยถ้าใครอ่านชื่อนะก็จะเห็นนะนี่มีสองลูกนะลูกนี้มันเหลือแค่นี้นะพรพรๆเธอเคยเห็นไหมสับประรดสับประรดปอาไปแล้วหนึ่งลูกนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการที่เพื่อนๆจะมานั่งรอเราปอกเราก็จะพาเข้าสวน สับประรดนะคะนี่นะคะมีสองลูกนะคะปอกไปแล้วหนึ่งลูกนะคะนี่อยู่ในถาดอยู่ในถาดเหลืองๆเ,เนี่ยเหลืองๆเนี่ยสองลูกนะคะเราก็ปอกไปแล้วหนึ่งลูกนะคะสับประรดเดี๋ยวเราจะมาปอกสับประรดแต่ลองชิมดูนะมันลองชิมดูมันไม่เปรี้ยวนะอร่อยเลยขอบคุณนะคะสาวไทยสวัสดีค่ะสาวไทยปังๆนะคะ แอบแอบไปแอบไปดูชอดด้วยโอ้ยชอดปังมากขอบคุณนะคะขอบคุณสาวไทยนะคะขอบคุณเอเคนะคะหมูหมูพี่บู thank you so much นะคะฮัลโหลฮัลโหล my f e n thank you thank you i l o เริ o ยูนะคะเนี่ยสับประรดว่างไงเนาะเนี่ย <c> อ <oughs> พาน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 แหมปลอมตัว ผ่านผ่านคุยหน่อยดิภาษาอังกฤษเนี่ยคุยให้หมูพี่บูฟังหน่อยดิ Hello my friend Thank you so much cooking cooking What are you doing today แกงสับปะรดนะคะแกงสับปะรดสับปะรดแกงปาปะยาเอ้ยไม่ใช่สับปะรดสับปะรดปาปะยาเฉยเลยแกงสับปะรดนะคะแล้วก็ใส่หอย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเอาหอยมาลืมเอาหอยมาพันเดี๋ยวจะวางตรงไหนดีลืมเอาหอยมาโอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ใส่หอยก่อนจะเอาหอยใส่ไหนดีนี่นี่สิใส่นี่หอยเราก็ลวกไปแล้วนะคะลวกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหอยนะคะแกง นี่ลืมไปเลยหอยหอยนี่นะคะยกมาทั้งทั้งกระทะเลยนะคะต้มลวกน้ําร้อนไว้นะคะล้างทำความสะอาดแล้วก็ต้มลวกน้ําร้อนไว้ก่อนีน่มือสั่นละมือสั่นละ <laughs> มือสั่นนะเราสั่นเองแต่ไอ้มือข้างนี้ยมันจะไม่ไหว <laughs> นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเอามาใส่ใถาดนี้ไว้ก่อนนะโ <laughs> อ้ตัวใหญ่มากค่ะหอยหอยหอยตัวใหญ่ใหญ่ จะไปบอกคุณน่านนครนะเดี๋ยวหมดคุณน่านนครก็ชอบกินอย่าไปบอกเขานะเดี๋ยวเขามากินหอยเดี๋ยวพานไม่ได้กินนะคะหอยนะคะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะสำหรับหอยหอยบ้านเกเกเน,นี่หอยนะคะหอยแกง สับประรดนะคะแกงสับประรดใส่หอยนะคะหอยตัวใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา